วิด นะครับ โอเคครับเรามายังมีเวลาเหลืออีกดวงหนึ่งนะดวงสุดท้ายพอดีเลยวันนี้ นะครับ0705นะครับดวงสุดท้ายที่เราจะเรียนกันอันนี้เราก็คุ้นๆนะ เพราะว่าผมเคยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังในรายการธรรมโหรา นะครับ นะแล้วก็มาเล่าให้ฟังกัน จริงพระนางมารีอังตัวเน็ตเนี่ย เกือบจะไม่ถูกประหารแล้วนะฮะ แต่ในที่สุดนะฮะ กรรมนะ คือพูดง่ายพระเจ้าหลุยส์ที่16ฮะคอขาดไปตั้งหลายวันแล้ว นะครับ แล้วก็ตอนหลังเนี่ย พูดง่ายคือ คนเรามาถึงที่ นะครับมันก็เลย ทั้งที่จริงๆถ้าพูดถึงความผิดเรื่องอะไรต่างมันไม่มีอะไรเลย ผู้หญิง ในราชสำนักนะครับไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับการเมืองขนาดต้องถูกประหารชีวิตนะ แต่เนื่องจากเขาบอกว่า เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเป็นการกระทำที่แบบเป็นสมัยที่ตัวเองเรืองอำนาจไม่เคยมองไม่เคยเหลียวแลผู้ที่อยู่ต่ำกว่า ทำนองนั้นนะฮะ คือแบบฟุ้งเฟ้อ นะครับการที่ข้างนอกเนี่ย เศษขนมปังก็จะแย่งกันกินเลยฮะ อดอยากหิวโหยขนาดนั้นคล้ายๆกับรัสเซียฮะนะคล้ายๆกับรัสเซียคือ ราชวงศ์ข้างในเนี่ยมีความสุขสุขสนานร่าเริงโอ้โห ฟุ่มเฟือยมีเพชรนิลจินดามีของอะไรต่างมากมายเป็นความสุขแต่ข้างนอกนี่ข้างในสวรรค์ข้างนอกนรกนะฮะ ทุกคนเข่นฆ่ากันเพื่อแย่งอาหารกันกินนะฮะ อดอยากหิวโหยขนาดนั้นนะฮะ ฝรั่งเศสคือเหมือนกันเนี่ยถ้าบ้านเมืองนะประเทศไหนเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องกลัวฮะประชาชนจะลุกฮือขึ้นมา ก็มาต่อต้านฮะ แล้วก็แย่งชิงอำนาจเพื่อความอยู่รอดปลดแอกตัวเองออกมา เนี่ยเลยทำให้พระนางมารีอังตัวเนตถูกประหารชีวิตด้วยเครื่องโยตินฮะ ผมไม่อธิบายนะโยตินมันน่ากลัวขนาดไหน นะครับผมเห็นแล้วผมยังเสียวเลย นะครับนะฮะ พระนางมารีอังตัวเนตเนี่ยนะครับเราดูพื้นดวงของพระองค์ท่านนะฮะ นะครับของท่านนะ ใช้อ่านเองฮะผมใช้ทุกคนอ่านนะผมไม่อ่านแล้วนะผมอ่านมามากแล้วคุณพงกิจท่านปัญญาดีกว่า ท่านปัญญาอ่านทำอีกครั้งที่อ่านอีกครั้งหนึ่งอ่านดวงของพระนางมารีผมดูที่ใช่ว่า พระลัคนาใช่ว่าพระลัคนานะเพราะไม่ได้เป็นกษัตริย์ นะครับเป็นแค่พระมเหสีพระเจ้าหลุยส์ที่16นะฮะ พระลัคนาเป็นไงฮะถูกดาวบาปเคราะห์และดาวที่ให้โทษเนี่ย รุนแรงนะครับ มากน้อยยังไงนะครับลองอ่านสิฮะ กี่ดวงอ่ะนับก่อนกี่ดวง
ทุกดวงอาจารย์
บาปเคราะห์ทุกดวงและสุภเคราะห์ที่ให้โทษพระเจ้าเรืองครบทุกสถานะอีกกี่ดวงครับ
และ สุภเคราะห์ และ
แล้วก็ดาวนิดด้วย
ให้โทษมี
และเป็นดาวนิดอีกดวงด้วย นะครับ คนที่โดนเละเลยฮะแล้วว่าโอ้โห
มีให้ โทษมีดาวพุธและดาวแบคคัต
แบ็คคัตมรณะฮะใช่แบ็คคัตมรณะ พุธวินาศนะอาทิตย์เป็นนิด3ใช่ไหมฮะ บวกดาวบาปเคราะห์7 10 ดวงฮะนักศึกษาครับ เราจะไม่พูดถึงว่าโอ้เขามีวาสนาดีนะได้ดวงอะไรโยก เราไม่ได้พูดถึงตรงนั้นนะนักศึกษาครับผมไม่ได้พูดถึงนั้นเลยนะฮะ แล้วได้ดวงตรีโกณต่างหากนะเห็นไหมตรีโกณชั้นหนึ่งเลยนะมุตยูเป็นเกษตรเห็นไหมฮะ นะครับ ไม่นับแบ็คคัตเป็นมหาอุดต่างหากนะผมไม่นับนะฮะคือผมไม่คือนานๆจะเจอทีพวกแบ็คคัตมหาอุดแต่ราศีกุมมันจะเจอสักกี่ดวงกันเที่ยว นะฮะ แล้วแถมเป็นคู่มิตรคู่มหาเศรษฐี เขาบอกว่าในสมัย ที่เขาบอกในวังเนี่ยคนที่เขารวยมากครับ นะครับเขาบอกโอ้โหเพชรนิลจินดาของแพงๆของวิทยมอะไรทุกอย่างเลยนะครับรวยมากเนี่ยดวงเศรษฐีจริงๆฮะถ้าดูดวงเศรษฐีดูทุกคนนี้เศรษฐีจริงๆฮะ เศรษฐีเพราะใครเพราะเรามีสมบัติมากมายฮะ นะครับ นะ อ่านดูเราจะได้ความรู้หลายอย่างนะว่าโอ้เป็นอย่างนี้เอาครับเราอ่านที่เราจะไม่ดูเรื่องดวงเศรษฐีดูอะไรฮะแต่จะดูบาปเคราะห์ร้ายที่มาให้โทษอย่างรุนแรงร้ายแรง และวิกฤตที่เกิดขึ้นชีวิตอย่างร้ายแรงที่ตัวเองแบบไม่สามารถที่จะ หลีกเลี่ยงหรือหนีไปพ้นได้นะ อ่านเลยครับท่านปัญญาเริ่มอ่านเลย
พระลัคนา สถิต อยู่ในราศีตุล
ครับ
ธาตุลม
ครับ
ได้รับ กระแสชั่วร้ายจากดาวบาปเคราะห์ ทุกดวงและดาวที่โทษ เบียน10 ดวง กล่าวคือ ดาว พุธ เจ้าเรือนวินาศนะ ดาวพูนโต เดินนำหน้า ดาวเนปจูน และดาวเกต ลอย เหนือพระเศียรขณะเกิด แบคคัสเจ้าเรือนมรณะและดาวมฤตยู และดาว อังคาร ตีโกน ทั้งสองจุด ดาวเสาร์ โยกหน้า ดาว ราหูโยกหลัง
เอาละครับก็พอมาถึงจุดที่ได้ก็โอเคนะครับก็จะคล่องขึ้นนิดนึง <laughs> พยายามหัดอ่านมากๆนะฮะจะได้คล่องขึ้นนะครับคล่องมากๆขึ้นนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยบางทีเราอ่านดวงเนี่ยนะครับ เวลาเราพูดถึงแบ็คคัตเนี่ยท่านต้องบอกว่าแบ็คคัตเจ้าเรือนมรณะด้วยนะฮะถ้าพูดถึงบาปเคราะห์เนี่ย ไม่รู้ว่าท่านพูดหรือเปล่า ว่าแบ็คคัตมฤตยูเนี่ยแบ็คคัตเจ้าเรือนมรณะและมฤตยูเนี่ยนะครับ อังคาร นะครับ ตรีโกณนะครับถึงพระ ลัคนาทั้งสองจุด นะครับอาทิตย์ดาวนิดกลุ่มนะฮะนะครับอาทิตย์เป็นนิดนะฮะท่านลืมหรือเปล่า ว่าอาทิตย์เนี่ย
ลืมไป
อาทิตย์เป็นนิดกลุ่มนะฮะ
อาทิตย์
นะครับอาทิตย์เป็นนิดกลุ่ม นะฮะ และถ้าผมจะพูดกันตรงๆพูดแบบถ้าเผื่อแบบผมพอจะลืมไปนิดนึงมองพลาดไปนิดนึง ไอ้ตรงนี้คือสำคัญเหมือนกันนะนักศึกษาครับจุดเชื่อมโยง ให้ดวงนี้เนี่ยนะครับ ได้รับกระแสถึงแม้ว่าจะมีดาว ล้อมหน้าล้อมหลังได้ดวงตรีโกณชั้นพิเศษนะฮะ และแถมได้ดวงมาลัยโยกชั้นหนึ่งนะฮะ นะครับคือสุขเป็นเกษตรกลุ่มรักดวงมาลัยโยกชั้นหนึ่งนะฮะลัคนาอยู่ร้อยมาลัยไม่ต้องคุณวาสนาแต่อะไรคือจุดเชื่อมโยงอีกจุดหนึ่งที่เรามองไม่เห็นนะฮะว่าจุดนี้นะทำไม เมื่อกี้ผมก็ลืมมองไปนะฮะเพราะว่าไอ้ดาวคู่ที่มันอยู่คู่กันคือคู่ศัตรูฮะ ดาวจันทร์กับดาวพฤหัสครับ ดาวจันทร์พฤหัสเป็นคู่ศัตรูนะฮะถ้ามันอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะฮะ นะครับ มันผนึกกำลังกันให้โทษ นะครับเท่ากับเป็นดาวร้ายคือถ้าอยู่มันตัวเดียวมันไม่ให้โทษฮะ ถ้าพฤหัสเล็งจะเดินดำหน้าจันทร์ก็ไม่ให้โทษ นะครับจะไม่มีจุดเชื่อมโยง ถ้าพฤหัส ไปอยู่ข้างหลังจันทร์ก็จะไม่ให้โทษ นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีบทบาทนะครับมันมีบทบาท ในฐานะสุญญพาหะคือมีอิทธิพลเหมือนกับกลุ่มการกระจริงแต่มันไม่ให้โทษในฐานะที่เป็นคู่ศัตรู คู่ศัตรูคืออยู่กันอย่างเงี้ยฮะเนี่ย ขนาดเพื่อกระจันอยู่กันอย่างเงี้ย ไปเล็งดาวใดไปกลุ่มดาวใดนะครับ ให้คุณก็ส่วนให้คุณฮะให้โทษต้องให้แน่นอนฮะเพราะคู่ศัตรูก็เหมือนอาทิตย์อังคารน่ะ ศุกร์กับเสาร์น่ะถ้าอยู่ด้วยกันนะฮะมันให้โทษฮะ พุธกับราหูเขาเรียกว่าดาวคู่ศัตรูฮะ นะครับให้โทษเป็นคู่ขึ้นมาเป็นศัตรูกันนะฮะอยู่ด้วยกันก็เหมือนกับคุณมี เหมือนกับว่า นักเลงสองคนนะครับเป็นอันธพาลและเป็นศัตรูกันนะฮะมาอยู่ในบ้านคุณนะ ฮะมันก็ตีทุกวันนะแล้วคุณมีความสุขไหมให้โทษไหมแต่ถ้ามันแยกกันอยู่นะ อยู่คนละบ้านหรือบ้านติดกันเงี้ยอย่างเก่งมันก็ด่ากันนะมันก็ไม่ทบกันใช่ไหม มันก็ไม่เดือดร้อนฉันใดก็ฉันนั้นนะฮะ ท่านศึกษาเข้าใจที่พูดใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้านับแล้วดวงนี้เนี่ยนะ นับใหม่นะฮะ12 ดวงนะฮะโอ้โห อะไรจะมากมายก่ายกองขนาดนั้นนะฮะนักศึกษา12 ดวง นะครับ เพราะว่าคู่นี้จะบีบหลังฮะ จะบีบหลังทันทีเลยนะฮะ พฤหัสกับ จันทร์เนี่ยคู่ศัตรูจะบีบหลังโดยมีดาวพลูโต เจ้าเรือนอารินะฮะดูนะฮะนักศึกษาครับ แสดงว่า ดวงชะตาพระองค์ท่านเนี่ยมีศัตรูทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะ และยิ่งพุธเป็นเจ้าเรือนอริโลกธรรมด้วยโอ้โห นะครับเป็นเจ้าเรือนวินาศนะด้วย คือศัตรูรอบด้านรอบข้างเลยนะฮะ ก็ธรรมดาครับนักศึกษา คนด้านเปลือกคือพระนางมารีอันโตเนตเนี่ยแกทำตัวเด่นนะฮะแกทำตัวแบบหรูหราฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย นะครับก็ย่อมเป็นที่และยิ่งเป็นที่โปรดปรานพระเจ้าหลุยส์ที่16ด้วยนะฮะ ก็เลยเป็นที่อิจฉาริษยามีคนคิดจะโค่นล้มนะเนี่ยด้วยเหตุนี้ถึงต้องตายไงฮะ ความจริงความผิดของแกเนี่ย ก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องการสิ่งอย่างนี้เข้ามาก็ในฐานะที่เป็นราชินีมีอะไรต่าง แต่เขาด้วยความหมั่นไส้ไงฮะเข้าใจหมั่นไส้ไหมคนรอบข้างเขาหมั่นไส้เขาอยากจะโค่นล้มได้มานานแล้วอ่ะเขาหาจังหวะโอกาสทำให้ เขาต้องถูกศาลในสุดศาลของไอ้ประชาชนเนี่ยศาล ไอ้ความมั่นคงของรัฐเนี่ยไอ้โรเบสเปียเนี่ยฮะ โรเบสเปียเป็นหัวหน้ากระบวนการนะฮะ นะครับ สั่งประหารด้วยกิโยตินจนได้ไปอ่านประวัติของท่านแล้วแบบบอก มันไม่น่าเลยอ่ะแต่ในสุดก็ด้วยความเห็นไหมกรรมอ่ะ ดูสิดูดวงเนี่ย ถึงแม้จะเป็นดาวศุภเคราะห์ของเราเนี่ยศุภเคราะห์เราหลังเนี่ยดวงอย่างเงี้ยนะครับเขาถือว่าเป็นดวงที่แบบว่าดีมีวาสนามีใช่ไหมเวลามีบุญวาสนาก็มีคนมาห้อมล้อม ยกย่องใช่ไหม อหอหมกขี้นกเป็นนกขี้ไม้เป็นไม้แต่หารู้ไหมคนอยู่รอบข้างเนี่ยนักศึกษาครับ <laughs> มึง อิจฉามึงอยู่นะ <laughs> แต่ยังไม่มีโอกาสนั่นเองนะนี่เป็นอย่างนี้นะต้องระวังนี่ดวงเนี่ยดวงจะบอกใช่ไหมจะเห็นชัดเลย อาทิตย์เป็นนิจมากลุ่มใช่ไหมมีก็ไม่สุขเป็นเกษตรก็ได้มีอาทิตย์เป็นนิจมากลุ่มอีก ลาภผลที่ได้มาใช่ไหมฮะ แน่นอนนะเวลามีวาสนาใครๆก็เอามาถวายอะไรมันต่างเรื่องของฮะ ลาภดักรักอะไรมาเทมา แต่นั่นก็คืองูพิษฮะ ในที่สุดก็ตายเพราะงูพิษนะฮะ พุทธเจ้าท่านสอนให้ผิดเลยทรัพย์สมบัติเนี่ยเหมือนงูพิษ สะสมไปนะครับถึงเวลาตายฮะตายเพราะงูพิษกัดเอาจนได้ ไอ้พวกปฏิวัติอะไรก็ยึดทรัพย์ยึดอะไรโหเอาไปแบ่งกัน นะขนาดในเรื่องไททานิกกันไททานิกใช่ไหมฮะ ที่เพชรมหาสมุทรอ่ะคือหัวใจเจ้าสมุทรอ่ะ ซึ่งเป็น Blue Diamond นะฮะ เขาบอกว่าเป็นเพชรยอดพระมงกุฎของพระเจ้าหลุยส์ที่16อ่ะ ที่ในเรื่องไททานิกฮะใช่ไหม ก็เป็นสมบัติของ เนี่ยฮะของพระนางมารีแอนโทเนตของเจ้าหลุยส์ที่16เนี่ย แล้วก็ถูกยึดแล้วก็ถูกแย่งขายทอดตลาดกันไปไปตกชุกมือ เยอะแยะเลยนะ ครับไปตกกับคนแบบรวยคนอะไรต่าง ขายไปอะไรไปนะครับทอดไปนี่คือเรื่องทรัพย์สมบัติมากมายพระวังราชวังแวร์ซายนี่โอ้โห นะครับ ความร่ำรวยความโอ่อ่าหรูหราฝรั่งเศสนี่เป็นประเทศ เจ้าแห่งอาณานิคมนะฮะ นะครับ ไม่น้อยกว่าอังกฤษนะฮะ แล้วก่อนนะแต่อย่างรูปภาพอะไรต่างๆไม่น้อยกว่าอังกฤษเลยเพราะเกิดปฏิวัติฝรั่งเศสขึ้นมาเนี่ยโอ้โหจะบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ ปฏิวัติฝรั่งเศสปฏิวัติรัสเซีย นะฮะเป็นเรื่องที่ต้องจารึกในประวัติศาสตร์เลยนะฮะว่าประวัติศาสตร์ของโลกเลยว่าประเทศมหาอำนาจสองประเทศนี้นะครับ เป็นยังไงฮะ เจริญรุ่งเรือง นะครับ ก็ยัง ตกต่ำได้อะไรได้ ความจริงประเทศไม่ใหญ่นะฝรั่งเศสประเทศเล็กๆนะ ไม่ได้ใหญ่เลยแต่สัญญานุภาพอะไรต่างๆทางสถานทางอะไรต่างๆนะครับ เขาเกรียงไกรมากอะไรมากมาต่อเนื่องยาวนาน นะครับ เพราะพวก เขามีอาณานิคมเลยเพราะพวกสเปนพวกอะไรนะฮะ พวกสเปนในเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสตั้ง200-400 ปีนะ พวกสเปนพวกเม็กซิโกพวกอะไรเนี้ย เป็นอาณานิคมฝรั่งเศสฝรั่งเศสนี่ไม่ใช่มีอาณานิคมเฉพาะในเอเชียนะฮะ พวกสเปนอะไรเงี้ยเป็นหมดฮะเป็นอาณานิคมของเขาหมดเลย อยู่ในความปกครองของฝรั่งเศสหมด นะครับ โอเคครับเรามาดูพระลัคนาถูกเบียงขนาดนี้ แล้วมาดูอันนี้ไม่ต้องดูดาวเจ้าเรือนลัคนาครับ เพราะว่าดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลัคนาที่อยู่ตรง เกือบเดียวกับลัคนาก็ถูกเบียงเรื่องนองเดียวกันด้วยไม่ต้องอธิบายซ้ำนะ ไม่ต้องอ่านซ้ำ นะครับไม่ต้องอ่านซ้ำอ่านครั้งเดียวแล้วบอกว่าดาวศุกร์ นะครับซึ่งอยู่ในจุดเดียวกับพระราชลัคนาเจ้าเรือนลัคนาก็ถูกเบียนไปพร้อมๆลัคนาด้วย นะครับ ก็เท่านั้นเองสรุปง่ายๆนะแต่แล้วเราก็มาดูนะครับเรามาดูว่าในวันที่ พระองค์เนี่ยนะครับถูกประหารชีวิตลัคนาจรทับลัคนาเดิมอีกเห็นไหมนักศึกษา37 พรรษาเห็นไหมฮะ นี่คนเรา ทำไมดวงชะตาถึงคาดต้องกระแสดาวมรณะเท่าไหร่เนี่ยดูสิ แบ็คคัดกับมรณะตรีโกณอยู่ข้างหนึ่งอังคารก็ดาวคาดมรณะตรีโกณอีกข้างหนึ่ง มฤตยูเกษตรโอ้โหตัวแสบไปนะมันก็เสริมกำลังไงเข้าใจไหมฮะและอาทิตย์ผมบอกแล้วว่าอาทิตย์มฤตยูอังคาร3ตัวเนี่ยถ้ามัน ทำมุมตรีโกณลัคนาหรือทำมุมตะบังลัคนา นะครับจะเกิดเหตุร้ายที่ไม่คาดฝันถึงขนาดสูญสิ้นนะฮะถึงกับตายได้ เราไปเปรียบเทียบกับดวงมกุฎราชกุมารอเล็กซี่ดูเห็นไหมคล้ายกันไหมฮะ ถูกกระแสดาวอย่างนี้นะฮะ อย่าคิดว่า25ก็รอดมาได้13ก็รอดมาได้37ไม่รอดเลยเห็นไหมฮะ แล้วถ้ามารู้ว่าอยู่ในวัยดาวจันทร์ด้วยโอ้โห ยิ่งชัดเจนเลยนะฮะ วัยดาวจันทร์ด้วยนะฮะไอายุ37เนี่ย นะครับ เราก็จะเห็นดาวจันทร์อยู่ภพวิทัศนะถูกเบียดขนาดไหนคุณดูกันแล้วกันทั้งดาวคู่ศัตรูทั้งดาวอาทิตย์นะครับยืนนิดเดินนำหน้าบีบหน้าบีบพวกแวดล้อมหมดเลยอ่ะถูก pressure หมดเลยฮะ เป็นขบวนเลย มีดาวแบ็คคัตมรณะมีดาวมฤตยูนะเช่นจากเห็นว่าไว้ดาวจันทร์อย่างเงี้ยเราก็จะดูออกทันที นะครับเพราะนั้นสรุปง่ายๆก็คือนี่นะฮะคือจุด ของเขาทำไมวันอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ถึงไม่โดนถึงปลอดภัยมาได้แล้วก็ดูแล้วก็อ่านได้ฮะทุกอย่างจะอ่านได้หมดฮะ ว่าทำไมถึงไม่โดนมันจะต้องมีตัวชั่วมันจะต้องมีตัวถ่วงทำให้ไม่มียังไม่หมดบุญน่ะยังมีบุญอยู่อ่ะ แต่พอผลด้วยดาวจันทร์โอ้ ไม่เหลือเลยเห็นไหมดาวจันทร์เห็นไหมฮะ นะฮะโอเคครับเรามาดู ต่อไปนะฮะเรามาดูลัคนาจรนะครับกระทบลัคนาเดิมอย่างไรบ้างในพื้นดวงลัคนาจร นะครับในพื้นดวงทางด้านขวามือซึ่งเป็นพื้นดวงลัคนาจรนะฮะหรือพื้นดวงดาวจรเรียกพื้นดวงดาวจรก็ได้ หรือเรื่องพื้นดวงลัคนาจรก็ได้ฮะคือ นะ คือดาวจะผูกมาในวันที่ถูกประหารชีวิตเนี่ยนะว่าส่งผลกระทบอะไรกับพื้นดวงเดิมบ้าง นะครับ ผมจะให้ใครอ่านดีล่ะคราวนี้ ให้คุณเอสอ่านดีกว่า ถัดมาแล้ว <laughs> ไล่มาคือคนเห็นไหมคุณเอสอ่านสิ คุณเอส
อาจารย์ครับผมครับตรงไหนนะครับอาจารย์
อ้าว ผมอยากจะถามว่านะครับ
อ๋อครับผม
ในพื้นดวงเนี้ยนะในพื้นดวง
ครับ
ของพระองค์เนี่ยนะในวันที่ถูกประหารชีวิตเนี่ย นะครับอยากจะทราบว่า นะครับมีดาวอะไรเนี่ย บาปเคราะห์หรือดาวชั่วร้ายเนี่ย มาส่งผลกระทบกับลัคนาจรในลัคนาในพื้นดวงเดิมบ้าง
ลัคนาจรในพื้นดวงเดิมนะครับ
ครับคือเราเห็นว่าลัคนาจรเนี่ยจรทับลัคนาพื้นดวงเดิมอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็คือง่ายๆก็คืออยากจะรู้ว่ามีดาวบาปเคราะห์อะไรบ้างนะครับหรือดาวชั่วร้ายอะไรบ้างมาทำมุม นะครับให้โทษ นะครับกับลัคนาในพื้นดวงเดิมบ้าง
ครับผม ลัคนาจรในพื้นดวงเดิมครับถูกดาวบาปเคราะห์และดาวให้โทษจรเบียน
ไม่ใช่ลัคนาจรเดิมลัคนาในพื้นดวงเดิม
ครับ
ได้รับกระแสชั่วร้ายจากดาวบาปเคราะห์และดาวให้โทษ
ลัคนา
อย่างไรบ้าง
ในพื้นดวงเดิมถูกดาวบาปเคราะห์และดาวที่ให้โทษ เบียนถึง10ดวงครับ
มีอะไรบ้างล่ะ
กล่าวคือ
ลองดูสิ
ดาวอาทิตย์เป็นนิจครับ
ครับ
ดาวพุธเจ้าเรือนวินาศนะและดาวเนปจูนจร ทับลัคนาครับ
เอาสามทับเลยนะเอาสามตัวรวมกันแล้วทับทีเดียวไม่ได้เหรอ
ครับ และมีดาวมฤตยู เอา
เอาสามตัวรวมกันเอาตั้งแต่บาปเคราะห์ก่อนเลยมีดาวมฤตยูเจ้าเรือนอริดาวอาทิตย์นิด
อ๋อครับ ครับผม
ดาวพุธเจ้าเรือนวินาศนะ จรทัพ เอาทีเดียวไม่ได้เหรอ
อ๋อครับผมครับ
เอาอ่าน
ก็คือมีดาวอาทิตย์นิด
เอาเนปจูนก่อนเนปจูนเป็นบาปเคราะห์ต้องเอาบาปเคราะห์ก่อนฮะ
ดาวพุธ มี เนปจูน
เจ้าเรือนอริ
มีเจ้าเรือนอริครับ
อาทิตย์นิด
ดาว ดาวอาทิตย์นิดครับ
ดาวพุธ
ดาวพุธเจ้าเรือนวินาศนะ
เจ้าเรือนวินาศนะจรทัพ
จรทัพ
ครับ อะไรครับ
มีดาว มฤตยูจรทำมุมกากบาทครับ
มฤตยูกากบาทอยู่ในภพไม่ต้องบอกภพกัมมะก็ได้นะครับอันนี้มาเนปจูนกากบาท อะไรอีกครับ
มีดาวเสาร์จรเล็งครับ
ดาวเสาร์จรเลงโอเค ความจริง
มีดาวพลูโต
ถ้าจะอ่านที่ถูกนะต้องอ่านมุมเลงก่อนแล้วพวกอ่านมุมกากบาทนะต้องอ่านว่าดาวเสาร์จรเลง
ครับผม
นะครับแล้วมฤตยูจรกากบาท
ครับ ครับผม
ต่อไปครับ
มีดาวพลูโต และดาวเกตจรทำมุมตรีโกณทั้งสองครับ
ยังครับ ยัง ต้องอ่านจุดปลายหอกก่อน ต้องอ่านปลายหอกก่อนครับ อะไรทำมุมปลายหอกครับ อะไรทำมุมปลายหอก คุณเอส
เอ่อ
แล้วอะไรล่ะ อะไรอยู่ทำมุมปลายหอกกับลัคนาเดิมครับ จรมาทำมุมปลายหอกเนี่ยอะไรครับ เจ้าเรือนอะไรฮะ
เจ้าเรือนอริปะครับ
อุ้ยอริอะไรเล่าเจ้าเรือนอะไรครับ อยู่ในภพอริฮะแต่เจ้าเรือนอะไรฮะ แบ็คครับเจ้าเรือนอะไรคุณเรส
แบคคัตเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะครับ
ครับทำมุมไปหอกทิ่มแทงอยู่ในภพอริครับ
อ๋อครับผม
นะ ให้แม่นๆนะ
ครับ ครับผม
เอา ครับ
อ่า และมีดาวอังคารและดาวราหูจร
ไม่อ่านอ่านก่อนครับอ่านก่อน ผมจะอ่านนำแล้ว
ครับ มีดาวแบ็คคัต เจ้าเรือน มรณะ
ครับ ทำมุมไปหอกทิ่มแทง
ทำมุม ทำมุมไปหอกทิ่มแทง
ครับ
ครับ และมีดาวอังคารและดาวราหูจรทำมุมโยกหลังครับ
ครับ โอเค อ่านพลูโตกับเกตหรือยัง
มีดาวพลูโตและดาวเกตจรทำมุมตรีโกณทั้งสองจุดครับ
เฮ้ยจุดเดียว
จุดเดียว <laughs> ครับผม
มองกัน2 จุด 3 จุด ตายละ ไม่ได้นะฮะยังอ่านกระต้องกระแท่นวนไปเวียนมาให้คุณอ่านใหม่ครับ
ครับผม
อ่านใหม่ผมไม่คัดผมไม่เติมฮะ อ่านใหม่ฮะ อ่านมาตั้งแต่ต้นเลยลัคนาในพื้นดวงเดิม ถูกดาวบาปเคราะห์ดาวให้โทษกี่ดวงยังไงบ้างเชิญเลยครับ
ลัคนา ในพื้นดวงเดิมถูกบาปเคราะห์และดาวโทษ
ดาวที่
และดาวที่ให้โทษเบียน ถึง10ดวงกล่าวคือ
ดวงถูกต้อง
ครับผมดาวอาทิตย์เป็นนิจ ดาว พุธเจ้าเรือนวินาศนะ และดาวเนปจูน จรทับลัคนาครับ
อ่าฮะดาวทับ
มีดาวเสาร์จรเล็งครับ มฤตยูจรทำมุมกากบาทครับ
ครับ
มี ดาวอังคารและ
แบ็คคาร์ด
มีดาวแบ็คคัสเจ้าเรือนภพมรณะ ทำมุมปลายหอกทิ่มแทง
ครับ
ครับ มีดาวอังคารและดาวราหูจรทำมุมโยกหลังครับ
ครับ
มีดาวพลูโตและดาวเกตจรทำมุมตีโกนครับ
โอเค ความจริงนะอ่านตรีโกณก่อนอ่านมุมโยกเลยครับไปนะแต่ไม่เป็นไรฮะ แต่จำไว้นะตอนหลังก็ต้องอ่านตรีโกณก่อนนะครับแล้วก็อ่านมุมโยก
ครับผม
เราจะเรียงลำดับความสำคัญของความสัมพันธ์ของดาว นะครับที่มาส่งกระแส มันจะมีผลในการพยากรณ์จริงๆนะนักศึกษาครับความหนักเบาฮะ ของมุมร่วมภาคของมุมอุปการะของแรงต่างพวกนี้ถึงแม้มันจะให้โทษมันก็ใช้โทษหนักเบาต่างกันนะฮะ แม้ถ้าเป็นบาปเคราะห์ก็เถอะ นะครับ เขาบอกว่าจริงๆดวงนี้จริงๆน่าจะรอดนะถ้าดูจากดาวจรแล้วนะฮะ ถ้าดูดาวจรที่มากระทบดาวเดิมแล้วเนี่ยน่าจะรอดนะ เพราะว่ามันไม่ถึงขนาดโดนกากบาททุกจุดหรือถูกไปหอกทิ่มแทงทุกจุดเห็นไหมฮะ เรามีบาปเคราะห์หลายตัวมาจรมาเลงอย่างเงี้ยไม่มากอะแต่หมายความว่าเขาก็โดนเบียนทั้ง10ดวงแต่ในจุดที่แบบว่าเบาบางเขาถึงแทนที่จะถูกประหารชีวิตพร้อมพระเจ้าหลุยส์ที่16ความจริงแล้วเขาควรจะถูกตัดหัว โดยกิโยตินพร้อมกับเจ้าหลุยส์ที่16แล้วแต่มันมีคนเขาค้านมีคนที่แบบจะช่วยไงในที่สุดก็ช่วยไม่ได้ฮะ นะครับมันก็เลย ต้องมาตายหลังจากนั้นประมาณสักกี่วันผมจำไม่ได้ลองไปดูนะเจ้าหลุยส์ถูกประหารวันไหนแล้วก็ตัวไหนลองดูทางกันไม่กี่วันนะฮะ ไม่กี่วันแล้วครับ นะโอเคครับ วันนี้ก็จบนะฮะเรื่องของการพิจารณาดาวจรกระทบดาวเดิมเราวิธีการดูยังไงอะไรยังไงนะครับต่อไปเนี่ยเราจะมีรายละเอียดของการเรียนมากมากมากกว่านี้คือในภพต่างๆเนี่ยเราจะเริ่มเรียนเลยครับว่าภพไหนภพไหนคนที่ดูจุดไหนดูดวงมีวาสนาที่จะเรียนคอมพิวเตอร์นะฮะจะดูแต่วาสนามีวาสนาอะไรยังไงนะครับจุดเด่นจุดด้อยยังไงนะครับ นะถ้าเรื่องตัวตนเจ้าชะตาเนี่ยนะครับเรื่องตัวตนเจ้าชะตาเนี่ยก็จะมีเรื่องอะไรบ้างนะฮะเราจะได้เรียนกันนะ เป็นรายละเอียดเจาะลึกลงไป นะบางคนมั่วนะฮะ ดูทุกเรื่องเกี่ยวกับเจ้าชะตาหมดจริงครับทุกเรื่องมันเกี่ยวกับเจ้าชะตาหมดแต่เวลาเรียนเจาะลึกจริงๆแล้วเนี่ยเกี่ยวกับเจ้าชะตาเนี่ย มันจะมีของมันจุดมันเฉพาะเช่นนิสัยใจคออย่างเงี้ย ไปเกี่ยวกับใครที่ไหนล่ะ ใช่ไหมฮะ สุขภาพเนี้ยเกี่ยวกับใครไหมจริงอยู่จะพบสุภาพพิจารณาด้วย แต่บางทีสุขภาพบางคนเนี่ยมันไม่ใช่สุขภาพเหมือนคนทั่วไปซึ่งอาจจะนานๆทีเจ็บไข้ได้ป่วยแต่บางคนโรคเรื้อรังอย่างเงี้ย มีโรคประจำตัวหรือพิการแต่กำเนิดอย่างเงี้ยเนี่ยฮะ เป็นทุกพลสุขภาพแต่กำเนิดทำอะไรไม่ได้เงี้ยอันนี้เป็นเรื่องเฉพาะตัวฮะซึ่งบางทีพบสุภะก็ช่วยอะไรไม่ได้ต้องดูจากอะไรฮะดูจากจุดลัคนาเห็นไหมฮะ ตัวตนเจ้าชะตาเนี่ยคือพวกนี้ นะครับ นะหรือเรื่องของความเป็นความตายการเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่ว่าจะทางที่ดีที่ร้ายเนี่ยนะครับ ทั่วไปพวกนี้นี่คือเรื่องเจ้าชะตาหมดเลยฮะไม่เกี่ยวคนอื่นนะฮะเกี่ยวกับตัวเอง พูดง่ายเราจะดูกรรมว่ากำเนิดนะฮะ จุดที่กรรมว่ากำเนิดคืออะไรบ้างฮะนักศึกษา ลัคนา ดาวหน้าลัคนาและดาวลัคนาเกิดไปดูนะ ผมสอนหมดแล้วนะอะไรคือกรรมกำเนิด นะครับเราจะดูตรงไหนฮะ ดาวพวกนี้จะแล้วดาวพวกนี้นะครับมันจะส่งอิทธิพลนะฮะหลังใส่ใจคอความประพฤติการกระทำการดำเนินชีวิตนะฮะทุกอย่างจะบอกหมดเลยฮะ นะครับเราจะแยกออกมาทีนี้เราจะเริ่มดีเทลรายละเอียดนะฮะ ต้องนักศึกษาต้องตั้งใจที่พื้นฐานที่ไปเนี่ยต้องศึกษาต้องไปทำแบบฝึกหัด ใครยังไม่ส่งรีบส่งมานะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเฉลยแบบฝึกหัด ถ้านักศึกษายังไปไม่รอดเรื่องแบบฝึกหัดนะฮะผิดกันเยอะเดี๋ยวมีแบบฝึกหัดอีกชุดหนึ่งให้อีกฮะ ให้ชุดหนึ่งนะฮะ <laughs> ดูสิจะรอดไหมพวกนี้ ขนาดผมให้ multiple choice แค่30 ข้อเองนะ แล้วก็ให้อธิบายดวงเนี่ยดูซินักศึกษาจะเข้าใจแค่ไหน ถ้ายังทำตรงนี้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวต้องให้อีกชุดหรือ2ชุดด้วยซ้ำไป เพื่อให้นักศึกษาเกิดความแน่นในความรู้ นะครับ มีแน่ฮะผมไม่ยากหรอกผมแค่ยกดวงมาแล้วก็ถามไอ้ดาวตรงนี้ยังไงดาวตรงนี้เป็นยังไงเยอะแยะหมดผมมีตัวอย่างที่จะทำง่ายมาก นะครับถ้านักศึกษาตอบได้ดูออกก็โอเค เนี่ยอย่างที่คุณเอสยังนึกไม่ออกเลย ไอ้แบ็คขับดาวเจ้าเรือนอะไรวะ จะบอกดาวเจ้าเรือนอริไม่ได้ฮะมันอยู่ในภพอริ มันเป็นดาวลอยในภพอริแต่มันเป็นดาวเจ้าเรือนในภพ มรณะฮะ เห็นไหม นักศึกษาต้องแยกให้ออกเลยนะต้องรู้นะฮะให้ชัดนะฮะอะไรคือดาวลอยอะไรคือดาวเจ้าเรือน นะครับความหมายไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วผมให้ความสำคัญของดาวเจ้าเรือนมากกว่าดาวลอยในขณะที่โหรอีกหลายหลายคนให้ความสำคัญกับดาวลอยและผสมพันธุ์ดาวลอยขึ้นด้วยกันนะฮะหรือผสมพันธุ์ดาวเจ้าเรือนขึ้นด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็แปลออกมามั่วไปหมดฮะ ไอ้ตรงนั้นเราใช้เหมือนกันนะผมก็ใช้ แต่ใช้เนี่ยเราต้องดูยกดูเกณฑ์ นะครับดูจุดสัมพันธ์ให้คุณให้โทษ นะดูเรื่องอื่นๆประกอบซึ่งเยอะแยะเรื่องรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะมีฮะเราจะบอกกันเลยว่าถ้าจะดูตรงนี้ดูตรงไหนอะไรมาช่วยอะไรมาเสริม นะดาวโลกธรรมมีบทบาทไหม นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะฮะ เอาวันพร้อมกับการเฉลยแบบฝึกหัดเดี๋ยวผมจะส่งเฉลยแบบฝึกหัดไปให้ก่อนก็ได้ นะฮะ แล้วเรามาเฉลยในห้องอีกทีหนึ่งโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์เล็กอาจารย์เล็กอย่าลืมครับ